มาถึงตรงนี้นะครับนี่คือสามเพลงสามท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะครับเพลงรักแท้แพ้ เอ ไอ คุณโตนราทิพย์เพลง Impossible My Love เป็นไปไม่ได้คุณน้อยหนาและเพลงฉันได้ไหมคุณเยลภานุพงศ์ครับและเพลงที่ปายปายเลือกคือ
Impossible My Love ของพี่น้อยหนาครับ
Impossible My Love นะครับจากครูน้อยหนานะครับขอบคุณน้องเยลและพี่โตด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับยอดเยี่ยมจริงๆนี่คือเพลงที่ถูกเลือกครับครูน้อยหนาครับ Impossible My Love ครับสาเหตุที่เลือกเพลงนี้ครับไปไปครับ
คือชอบชอบเนื้อหาแล้วก็ที่สำคัญเลยมันร้องเข้าเข้าเข้าปากด้วยคิดว่าน่าจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดีครับ
คราวนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในวันนี้ที่ตั้งใจนำเพลงนี้มาให้ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวเรื่องเพลงเนี่ยเดี๋ยวพี่โจ้และกลัดแบนไปดูแลในห้องเองนะครับ เอ็ม วี เราจะได้ดูกันด้วยปายปายพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ผมมีภาพบรรยากาศวันนั้นมาให้ชมกันครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรชมพร้อมกันครับ
แนวเพลงเนี่ยก็คือแบบมันจะเป็นเพลงที่แบบเรียบง่ายเน้นย่อยง่ายให้คนสามารถเปิดฟังวนได้เรื่อยๆ
ก็วันนี้แก้มก็มาเป็นไกด์ให้พี่ปาย
ค่ะมาแบบร้องไกด์ให้พี่ไปก่อนเลย
หนูอยากให้มันเป็น Impossible my love
Impossible my love รักจะต้องเก็บไว้เป็นรัก my first
ความยากก็คือมันจะมีลูกเอื้อนสไตล์แบบ อาร์ แอนด์ บี
อ๋อใช่
อยากบอกออกไปว่ารักแต่คงไม่ดีสายตาจะมีแต่เขา
ต้องแบบไม่ไม่ต้องไปเคียงรักอะไรค่ะมันจะแบบ impossible
สวัสดีค่ะ
แบบ
ลอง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 
รอยยิ้ม
เดี๋ยวพี่ปายลอง
รอยยิ้มของเธอได้เห็นทุกวันหัวเราะข้างกันทุกเรื่องราว
ไปต่อเลยไปอ้าปากกว้างๆ
ฉันไม่อาจพูดไปเหมือนดวงจันทร์บนฟ้าไกล
ที่อยู่สูงเกินใจไขว่คว้า
เหมือนดวงจันทร์บนฟ้าไกลที่อยู่สูงเกินใจไขว่คว้า
เย้
โอ้โห สุดยอดนะ ทุกคนดูตั้งใจมากจริงๆครับครูน้อยหน่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในวันนั้นครับ
ความรู้สึกเหมือน master เพลงแรกในชีวิตที่เราแต่งเลยค่ะในตอนนี้ซึ่งเพลงนี้ได้ได้มาออกรายการด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นความฝัน
อืม
อีกขั้นหนึ่งแต่ขั้นสูงสุดน่าจะเป็นหนึ่งร้อยล้านวิวในภายภาค
ว้าว
เอ้ย
หน้า
นับหนึ่งพร้อมกันตรงนี้ครับรับชมรับฟังพร้อมกันครับเพลง Impossible My Love
รอยยิ้มของเธอได้เห็นทุกวันหัวเราะข้างกันทุกเรื่องราวแต่มีกำแพงกั้นกลางระหว่างเรา และฉันไม่อาจพูดไป เหมือนดวงจันทร์ บนฟ้าไกลที่อยู่สูงกันใจไขว่คว้าฉันรู้ดี ไม่มีปัญญาที่เราจะได้ไกลเกินกว่านี้ Impossible my love รักแต่ต้องเก็บไว้เป็นรัก my first และคงไม่มีวันเคียงข้างฉันเธออยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว Impossible my love ได้แต่มองเธอรักคนนั้น my heart แค่เพื่อนสนิทไงมันไม่สนิทใจ จะขอรักเธอต่อไปในความเงียบงัน ทุกครั้งที่เธอปรึกษาเรื่องเขามันเหงาในใจทุกที อยากบอกออกไปว่ารักแต่คงไม่ดีสายตาเธอมีแต่เขา เหมือนดวงจันทร์ บนฟ้าไกลทำได้ไกลเพียงแค่เงา ได้มองเธอ รักเขามันอาจปวดร้าว ก็ดีกว่าเสียเธอไป Impossible my love รักแต่ต้องเก็บไว้เป็นรัก my first และคงไม่มีวันเคียงข้างฉันเธออยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว Impossible my love ได้แต่มองเธอรักคนนั้น my heart แค่เพื่อนสนิทไงมันไม่สนิทใจ จะขอรักเธอต่อไปในความเงียบงัน โอ้ วอนดาวบนฟ้าช่วยกุมความลับนี้นานๆได้ไหม โอ้โห Impossible my love รักแต่ต้องเก็บไว้เป็นรัก my first และคงไม่มีวันเคียงข้างกันจะอยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว Impossible my love ได้แต่มองเธอรักคนนั้น my heart แค่เพื่อนสนิทไงมันไม่สนิทใจ จะขอรักเธอต่อไปในความเงียบงัน จะขอรักเธอต่อไป จนนิรันดร์
ว้าว โอ้โห Impossible My Love นะ ดูโรแมนติกแล้วก็ production เรายอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ พี่ปายครับ เป็นคนได้ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้โห ดูตัวเองในใน เอ็ม วี แล้วรู้สึกเขินมากใช่โอ้ยแต่ก็ทุกอย่างองค์ประกอบรวมดีมากครับก็
เอ อ ครับ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ยอดเยี่ยมไปหมดเลยนะครับ ไปฟังกันได้ครับคุณผู้ชมครับ เพลงนี้ถูกโพสต์ลงไปใน YouTube Song Rider เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงทุกแพลตฟอร์มเลยสามารถฟังกันได้นะครับ ขออนุญาตย้ำกติกาอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชม ยังไม่จบเท่านี้ครับ หลังจากนี้ครับ เราจะตามล่าหาซิงเกิลให้กับ สิบ ศิลปินครับ และจะถูกอัพลง YouTube Song Rider ครับ เราจะนับยอดวิว เจ็ด วันแรกเท่านั้นครับ มีการสรุปทุกวันพุธสามทุ่มในรายการของเราครับ Song Rider ครับ เมื่อครบทั้ง สิบ ซิงเกิล เพลงไหนมียอดวิวสูงที่สุด สาม อันดับแรกจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่คุณผู้ชมสามารถฟังเพลงกันได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีการลบคลิปแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นรักศิลปินคนไหนชอบฟังเพลงไหน อย่าลืมไปปั่นวิวกันได้นะครับ ที่ YouTube Song Rider เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นนาทีนี้เป็นต้นไปรักปลายปลายชอบเพลงนี้เชียร์ครูน้อยหน่าไปปั่นวิวกันได้เลยนะครับ ที่ YouTube Song Rider นะครับ
ก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ Impossible My Love เป็นไปไม่ได้ จากคุณครูน้อยหนา คือผลงานเพลงนี้เกิดจากความตั้งใจ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยใช้ใช้หัวใจทำล้วนๆ ฝากพี่ๆ แม่ๆ ทุกๆคน เจ็ด วันนะครับ ฝากช่วยกันเพิ่มยอดวิว แล้วก็ยอดโหวตด้วยครับ
โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ นี่คือ Song Rider ครับ เรามีนัดกันทุกวันพุธครับ ที่นี่ที่เดียวช่อง Workpoint ยี่สิบสาม วันพุธเวลาเดิมเลย สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ รายการที่คนรักเสียงเพลงไม่ควรพลาดครับ พุธหน้าเจอกันกับพวกเรา Song Rider
ก็ดีกว่าเสียเธอไป Impossible my love รักแต่ต้องเก็บไว้เป็นรัก my first และคงไม่มีวันเคียงข้างฉันเธออยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว